เฟอร์จิล ฟานไดค์กองหลังตัวเก่งชาวเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของคล็อปป์แสดงความมุ่งมั่นกับสโมสรและความตั้งใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเปลี่ยนผ่านฟานไดค์กล่าวว่าตอนนี้โฟกัสของเราอยู่ที่สองเกมสุดท้ายจากนั้นสโมสรจะมุ่งเน้นไปที่ผู้จัดการทีมคนใหม่และจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ซึ่งผมก็เป็นส่วนหนึ่งของมันด้วยด้วยสัญญาที่เหลืออีกหนึ่งปีปราการหลังวัยสามสิบเอ็ดปีกระตือรือร้นที่จะมีส่วนร่วมในยุคใหม่ของแอนฟิลด์ เฟอร์จิล ฟานไดค์ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์เป็นหัวใจสำคัญของแนวรับหงส์แดงนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบแปด และมีบทบาทสำคัญในความสำเร็จล่าสุดของสโมสรทั้งการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อพูดถึงคล็อปป์ฟานไดค์กล่าวว่าเขาเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมน่าประทับใจมากในความคิดของผมเขาครบเครื่องจริงๆเขาเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งกาจมนุษย์ที่ดีเยี่ยมและเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันปราการหลังรายนี้ยังแสดงความภาคภูมิใจที่ได้ลงเล่นให้กับคล็อปป์และความมุ่งมั่นที่จะสู้เพื่อตราสโมสรจนถึงช่วงท้ายของฤดูกาล มีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงกับอาเน่ สล็อตเฮดโค้ชของเฟเยนูร์ดวัย สี่สิบสี่ ปีให้เข้ามารับตำแหน่งแทนเจอร์เก้นคล็อปป์โดยกุนซือชาวดัตช์ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับเฟเยนูร์ดโดยนำทีมคว้าแชมป์เอเรดิวิซีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองต่อยี่สิบสาม ปรัชญาการเล่นเกมรุกและความสามารถในการพัฒนานักเตะดาวรุ่งของสล็อตดึงดูดความสนใจจากบอร์ดบริหารหงส์แดงที่เห็นว่าเขาเหมาะสมที่จะเข้ามาสานงานต่อจากคล็อปป์แม้ว่าข้อตกลงจะยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่มีความเชื่อว่าสล็อตจะได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าโดยได้รับพรจากคล็อปป์ที่จะมีส่วนร่วมในกระบวนการเปลี่ยนผ่านด้วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในครึ่งแรกเมื่อโคดี้กักโปดูเหมือนจะถูกกองหลังไก่เดือยทองอย่างมิกกี้ฟานเดอร์เฟนสกัดล้มผู้ตัดสินพรเทียนี่ไม่เห็นว่ามีอะไรผิดปกติกับการเข้าสกัดและปล่อยให้เกมดำเนินต่อไปซึ่งการตัดสินนี้ก็ได้รับการยืนยันโดย วี เอ อาร์ เดอร์มอตกาลาเกอร์เชื่อว่าการล้มแบบเกินจริงของกักโปทำให้เทียนี่ไม่ให้จุดโทษโดยระบุว่าผมคิดว่าปฏิกิริยาของเขาทำให้ผู้ตัดสินเชื่อไปแบบนั้นเขาถูกเกี่ยวจริงๆและผู้ตัดสินก็อยู่ใกล้มากจนเห็นเขาลอยไปในอากาศแบบนั้นผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้ผู้ตัดสินไม่ให้จุดโทษ อดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกวิเคราะห์จังหวะดังกล่าวผ่านทางสกายสปอร์ตโดยอธิบายว่าผู้ตัดสินพรเทียนี่มองเห็นเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจนและโบกปัดไปในทันทีกาลาเกอร์กล่าวว่าจริงๆแล้วผมคิดว่าการที่เขาล้มแบบนั้นทำให้ผู้ตัดสินเชื่อว่าเขาพุ่งตัวขึ้นไปในอากาศเองเพราะผู้ตัดสินมองเห็นได้อย่างชัดเจนถ้าคุณดูผู้ตัดสินอยู่ใกล้จนแทบจะชนกันได้และเขาก็โบกมือปฏิเสธทันทีผมคิดว่านั่นทำให้ผู้ตัดสินเชื่อในใจว่าเขากักโปตั้งใจทำแบบนั้นเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงท้ายเกมเมื่อโกเมสไปเข้าบอลได้แต่ก็ไปโดนเบรนแนนจอห์นสันในจังหวะต่อเนื่องด้วย วี เอ อาร์ ได้ทบทวนจังหวะนี้และเลือกที่จะไม่เข้าแทรกแซงกาลาเกอร์อธิบายว่าเป็นเรื่องยากที่จะให้จุดโทษเมื่อผู้เล่นแตะบอลได้ก่อนอย่างชัดเจนโดยระบุว่า มันเป็นความเสี่ยงอย่างมากที่จะเข้าสกัดแบบนี้ ถ้าเขาโดนคู่แข่งก่อนโดนบอล มันจะต้องเป็นจุดโทษแน่นอน เพราะเท้าของเขาสูงมาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาแตะบอลได้ก่อน ในจังหวะนั้น เขาจะบอกว่ามันคือการป้องกันที่ยอดเยี่ยม มันเป็นความเสี่ยงมหาศาล แต่ก็คุ้มค่าที่จะลองเสี่ยง เจ้าสาลิกาดง จ้างบริษัทชั้นนำด้านการสรรหาผู้บริหารอย่างออสเจอร์ เบิร์นสัน มาช่วยในกระบวนการค้นหาผู้สมัครที่เหมาะสมสำหรับบทบาทนี้ อนาคตของแอสเวิร์ธยังคงไม่แน่นอน เนื่องจากสถานการณ์สัญญาของเขาในปัจจุบัน ไม่สามารถแก้ไขได้จนกว่านิวคาสเซิลและแมนยูไนเต็ดจะบรรลุข้อตกลงเรื่องค่าชดเชย นั่นหมายความว่าปีศาจแดงมีความเสี่ยงที่จะเริ่มต้นช่วงซัมเมอร์นี้โดยไม่มีหนึ่งในบุคคลสำคัญในการดำเนินงานด้านฟุตบอลภายใต้การนำของเซอร์จิม แรดคลิฟ การเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่สโมสรกำลังมองหาผู้มาแทนที่แดนแอสเวิร์ธซึ่งยังคงอยู่ในช่วงพักงานท่ามกลางความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออสเจอร์เบิร์นสันเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงและมีประวัติที่โดดเด่นในการสรรหาผู้บริหารระดับสูงจะทำงานอย่างใกล้ชิดกับผู้นำของนิวคาสเซิลเพื่อระบุและประเมินผู้สมัครที่มีศักยภาพสำหรับตำแหน่งนี้การแต่งตั้งผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาคนใหม่ถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับสาลิกาดงในขณะที่พวกเขามองหาการต่อยอดความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมาและสร้างตัวเองให้เป็นพลังในวงการฟุตบอลอังกฤษ ฟรีดแมนดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของพาเรตตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และกำกับดูแลการเสริมทัพที่น่าประทับใจหลายรายการในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับสโมสร ตามรายงานของผู้เชี่ยวชาญด้านการซื้อขายฟาบริซิโอ โรมาโน การเจรจาระหว่างนิวคาสเซิลกับฟรีดแมนกำลังคืบหน้า และเขาเป็นตัวเต็งสำหรับตำแหน่งในตอนนี้ โรมาโนโพสต์ทาง X ว่านิวคาสเซิลกำลังคืบหน้าในการเจรจาเพื่อแต่งตั้งดูกี้ฟรีดแมนเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลคนใหม่ การเจรจากำลังดำเนินอยู่ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับฟรีดแมนเพราะเขากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่คริสตัลพาเลซและตอนนี้เป็นตัวเต็งสำหรับบทบาทในนิวคาสเซิล ดาวรุ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างผลกระทบอย่างมากกับพาเรตเท่านั้น แต่ยังดึงดูดความสนใจจากสโมสรอื่นๆด้วย โดยหลายคนมีข่าวย้ายทีมด้วยค่าตัวที่สูงลิ่วออกจากเซนเฮิร์สพาร์คในซัมเมอร์นี้ ความสามารถในการดูดาวรุ่ง และการเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีแววในราคาสมเหตุสมผลทำให้ฟรีดแมนกลายเป็นบุคคลที่เป็นที่ต้องการในวงการฟุตบอล ขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังคงมองหาผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาคนใหม่ ประวัติการทำงานของฟรีดแมนที่พาเรตทำให้เขาเป็นตัวเต็งสำหรับบทบาทนี้ เกียวเคเรสโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงซีซั่นนี้ ซัดไป สี่สิบเอ็ด ประตู กับอีก สิบห้า แอสซิสต์จากการลงเล่น สี่สิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการ ผลงานอันโดดเด่นของเขามีส่วนสำคัญที่ทำให้สปอร์ติ้งคว้าแชมป์ลีกานอร์ทสมัยที่ สอง ในรอบ สาม ปี ทั้งอาร์เซนอลและเชลซี ต่างมองหากองหน้าคนใหม่ ทำให้เกียวเคเรสกลายเป็นเป้าหมายเสริมทัพที่เป็นไปได้ของยักษ์ใหญ่แห่งลีกผู้ดี อย่างไรก็ตาม สโมสรใดก็ตามที่ต้องการได้ตัวเขาไปร่วมทีม จะต้องจ่ายค่าตัวมหาศาลตามที่สปอร์ติ้งต้องการ กองหน้าทีมชาติสวีเดนทำผลงานได้อย่างสุดยอดในฤดูกาลนี้นำเป็นดาวซัลโวของลีกโปรตุเกสโดยทิ้งห่างอันดับสองอย่างสบายๆในขณะที่เหลือโปรแกรมอีกเพียงสองนัดเกียวเคเรสย้ายมาร่วมทัพสปอร์ติ้งเพียง สิบสอง เดือนก่อนจากโคเวนทรีซิตี้ที่ซึ่งเขาทำไป ยี่สิบสอง ประตูในฤดูกาลแชมเปี้ยนชิพการปรับตัวเข้ากับฟุตบอลโปรตุเกสได้อย่างรวดเร็วและความสามารถในการยิงประตูอย่างสม่ำเสมอทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดในยุโรปโดยมีหลายสโมสรพรีเมียร์ลีกรวมถึงอาร์เซนอลและเชลซีต่างให้ความสนใจอยากได้ตัวเขาไปร่วมทัพ ฟอร์มอันร้อนแรงของกองหน้าสวีเดนในฤดูกาลนี้ซึ่งทำไป สี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบห้า แอสซิสต์จาก สี่สิบเจ็ด นัดดึงดูดความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามสปอร์ติ้งก็ไม่ยอมปล่อยนักเตะคนสำคัญของทีมไปง่ายๆหากไม่ได้รับข้อเสนอที่ตรงกับค่าฉีกสัญญาของเขาซึ่งก็คือราว แปดสิบห้า ล้านปอนด์ หนึ่งร้อย ล้านยูโรทั้งอาร์เซนอลและเชลซีต่างตกเป็นข่าวกับเกียวเคเรสแต่ยังต้องรอดูว่าสโมสรไหนจะยอมควักเงินมหาศาลตามที่สปอร์ติ้งต้องการหรือไม่ แม้ว่าเชลซีจะเพิ่งคว้าตัวนิโคลัส แจ็กสันที่แสดงศักยภาพที่ดีและยิงไปแล้ว สิบสี่ ประตูในฤดูกาลนี้แต่พวกเขาก็ยังเชื่อว่าอยากได้กองหน้าระดับท็อปมาเสริมอีกรายในขณะที่อาร์เซนอลทุ่มไปแล้ว หกสิบห้า ล้านปอนด์กับไคฮาแวร์ที่ปรับตัวได้ดีที่เอมิเรตสเตเดียมอย่างไรก็ตามเป้าหมายหลักของกันเนอร์ในซัมเมอร์นี้คือการได้ตัวกองหน้าตัวเป้ามาเสริมทัพและเกียวเคเรสอาจเป็นตัวเลือกในอุดมคติที่จะก้าวขึ้นมานำแนวรุกของทีม เมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ในการร่วมงานกับกุนซือรูเบน อโมริมในฤดูกาลหน้ากองหน้าสวีเดนตอบคำถามแบบไม่ฟันธงอะไรโดยระบุว่าเขาเป็นโค้ชที่ดีมากผมชอบเขานะและคงไม่ว่าอะไรถ้าได้ร่วมงานกันต่อในปีหน้ามันเป็นเรื่องปกติของวงการฟุตบอลผมสัญญาอะไรไม่ได้หรอกเกียวเคเลสแสดงความรักใคร่ผูกพันกับสปอร์ติ้งแต่ก็ยอมรับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วในโลกลูกหนังคำพูดของเขาเพียงแต่ตอกย้ำข่าวลือเรื่องการย้ายทีมให้ดูชัดเจนขึ้นโดยเฉพาะในลีกอย่างพรีเมียร์ลีกที่มีทั้งอาร์เซนอลและเชลซีกำลังจับตาสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิด วิกตอร์ เกียวเคเลสที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดในฤดูกาลนี้ด้วยการทำไป สี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบห้า แอสซิสต์จาก สี่สิบเจ็ด นัดตกเป็นข่าวพัวพันกับการย้ายออกจากสปอร์ติ้งแชมป์ลีกานอร์ทอย่างหนาหูเมื่อถูกถามเกี่ยวกับอนาคตกับสโมสรเกียวเคเลสเอ่ยว่าผมอยากอยู่ต่อนะผมชอบที่นี่และคงไม่ว่าอะไรแต่ในวงการฟุตบอลทุกอย่างเกิดขึ้นได้รวดเร็วมากและเราก็ต้องปรับตัวให้ได้ผมรับปากอะไรไม่ได้หรอกมันยากเลยอีกอย่างตอนนี้ยังมีเกมที่ต้องเล่นอีกในฤดูกาลนี้ด้วยเอาไว้ค่อยว่ากันคำพูดของเขาชี้ให้เห็นว่าแม้จะมีความสุขกับสปอร์ติ้งแต่ก็พร้อมเปิดใจกับความท้าทายครั้งใหม่โดยเฉพาะในลีกอย่างพรีเมียร์ลีกที่มีอาร์เซนอลและเชลซีเป็นสองทีมที่ให้ความสนใจเขาอยู่ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ